เล่กลางให้ดีครับไม่ใช่ใดบางที่คุณพ่อคุณแม่กินหรือว่าน้องๆนุ่งๆกินก็ไปอาจจะกลางได้ อืม อ่า ร่องร่องหลังนิด
มันไปเยอะ
ครับผม อ่าตักให้ท่านผู้ชม อ่า ตกแต่งตกแต่งน้อยๆ เลยครับยาโรง
ฮะ
เก็ตเรื่องเก็ตเรื่อง ไม่ใช่ท่าเลยรุ่น
แต่ชื่อเมนูเมนูนี้ป้านี่เมนูกับ
อืม
กับชุดกับ
ครับขึ้นมา
ชุดชุด
มันได้กินอ่ะ
มันหอม
อืมหอมเหรอ คือมีความ นึบเหรอ โดยโดยการผสมของเนื้อปลา แล้วก็ เรามองหัวจน
อ่า
อ๋อนี่มะม่วง
ครับมองหัว
อ่า จริงไหมอ่ะ
จริง
ว่าแล้ว
ก็สดเหรอ
ผมว่าแล้วรสชาติที่ว่ามันแปลกๆนึงมันมีความที่ว่า
นู่นเลยหลักฐาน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 
นี่นี่นี่กับ
หลักฐานครับ
อี
ครับ
ย่า แต่มันแบบ
ครับลองเลยดิลองเลยดิ
พี เอ็ม เลยนี่ก็คนต้อง
ครับ กันกันได้ครับ กันด้วยเหรออย่ากันกันด้วย อะไรทำ จิ้มหน่อย จิ้มหน่อยจิ้มหน่อย อ่า
ช่วยด้วย
เป็นยังไงบ้าง ครับ
มารู้อะไรสิ
ปลาปลา
อ้ำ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 
ครับ
อืมดีจังนะ
โอ้
ลาหน้าดีจังนะ
ครับ คือบังรสจัด
เอากินน้ำตามนี้
ครับ
เนี่ยให้ทำไม
อืม
โอ้ไปกินพิษ
กลม
ครับ
มัน
มันใช่ไหม
ออกเป็ดๆถึงแกงตาย
อืม เป็นยังไง
นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอ่าพบกับรายการสยามเมืองยิ้ม Siam Smile ครับอ่าท่านผู้ชมครับวันนี้โกมิตอยู่ที่บ้านในลมกับเอ็ดน้องยาบลองที่ที่อ่าอยู่ที่บ้านปีประดิษฐ์ ตอนนี้ปีประดิษฐ์กำลังชมมวยอยู่ครับเอาวันเราพอดีเอาวันเราไหมครับวันนี้วันเราวันเรา ก็ปีประดิษฐ์ชมมวยกับโกมิต เอ็นปีประดิษฐ์เรื่องว่ายงนี้เจียงมวยกันเหนื่อย ซึ่งเลยไปจัดวัตถุดิบไอ้ปีลงนะคิดวันนี้เป็นเมนูอ่าไอ้ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวได้วัตถุดิบร้อยไปเลยวันนี้
อืม
ก็เป็น สมองวัวกับ อ่าสมองวัวกับปลากันมาทอดๆเลยครับผม อ่าวันนี้ก็จะทำเมนูห่อหมก อ่าสมองวัว
ครับ
ครับ ครับ
อันนี้
กับนี่คือสมองวัวกับ อ่าก็พามาทอดๆเลยครับนายว่าดุนนายมา
ครับ
ครับอ่าเพื่อนก็มีนายมาจากงาน ห้านแต่งงานแต่ง
ครับครับ
ครับวันนี้จัดทอดๆมาเลยครับผมครับตึงวัวหน่อได้นั่งเลยแล้ว
<laughs>
จัดได้นั่งมาเลย
ครับครับ
อันนี้คือผ้ามาจากสมองวัวเลยครับ
ครับครับ
ก็เป็นเมนูที่ว่าวันนี้เน้นบำรุงกันเลยครับผม
บำรุงนะกินแล้วบำรุง
กินแล้วสุขภาพแข็งแรงครับตามความเชื่อของคนสมัยก่อน
ครับครับ
ก็โอเคครับ อันนี้คือสมองวัวปลอมแล้วอ่าวัตถุดิบครับท่านผู้ชม อ่าก็มีพริกสด อ่าหัวเทียมหัวหอม กีมินถึงไคลครับท่านผู้ชม ไคลแล้วก็เพิ่มเติมความเผ็ดร้อนด้วยพริกไทยดำ อ่าแล้วก็มีเกลือ อันนี้ก็คือส่วนของอ่าเขาเรียกว่าเครื่องแกงส่วนประกอบครับผมอ่าในการทำนี่ก็เรียกพริกนี้ครับผมอ่าอันนี้เอาไว้ซอย เดี๋ยวซอยเสร็จแล้วก็แต่งหน้าแต่งตาครับผมอ่ามีไก่ครับผมไก่ไก่ อ่าปกติอยากให้เป็ดครับผมแต่ทำไมไก่เป็ดอยากให้ไก่ก็ได้ครับผม
อืม
อ่านี่เวลาเอาทำมกถึงกับแต่งความร้อยโดยการก็เรียกใจน้ำพึ่งแว่นก็ได้หรือว่าใจน้ำตาลปี๊บก็ได้ครับผมความเข้มโดย อ่าน้ำปลาตานี่เนี่ยนี่ใบโหระพาคือจะเพิ่มความหอม อ่าใบย่อใบย่ออันนี้ยาย่อบานบาน ย่อกันเองครับผม ย่อเป็นบาน ถ้ามองว่านี่ ตรงนี้ต้นมันน้ำนักคิดครับผมเผื่อเบิ่มความร้อยปกติถ้าใจบอกปากหลายมันจะร้อยวะ บอกปากหลายบอกปลาอินทรีย์ได้ครับแต่ว่าวันนี้ไม่มีก็เลยจัดปลาอีตัวม่อนมาครับผมครับไม่รู้มันม่อนตรงไหน อ่าก็ ลงมือทำกันเลยครับ ครับนี่ก็จัดการทำปลาครับผม เอาเนื้อปลาเนื้อปลา คือเน้นเฉพาะเนื้อครับ
อืม
ครับนี่คือเลาะเอาจะบ่อเนื้อครับ
เนี่ย
จริงๆถ้าว่าได้ปลาอินทรีจะร้อยว่าครับ
อืม
แต่วันนี้ปลาอินทรีไม่มี
อันนี้คุดเนื้อเลยนะ
ครับคุดคุดคุดเอาจะบ่อเนื้อ
คุดเลือดคุดเนื้อใช่ไหมกู
ครับคุดคุดอ่าปกติกูเป็นจะชอบคุดเลือดคุดเนื้อ แต่วันนี้คุดจะบ่อเนื้ออย่างเดียว มาแต่ในยิงในยิงตามมา
เจ้า อืมเสร็จแล้วนี่เนี่ย
ครับเสร็จแล้วนะเตรียมมาแล้ว เดี๋ยวเตรียมเครื่องแกงเลยครับเตรียมเองติ้มเองปั่นมือก็ร้อยว่าครับผมแต่ว่าถ้าว่าไอ้ร้อยว่ามันก็คือเตรียมตั้งไว้เปิดติ้ม
ยังกันเลย
มันก็ร้อยเลยครับผม อยากร้อยเลย
มีดนี่ใจดีนะ
มิตรอาจารย์รูปัตครับ
ผู้เชี่ยวชาญในการเดินทาง
ครับ
ชื่ออะไรนะ
อาจารย์รูปัตรูปัต ผู้เชี่ยวชาญในการเดินทางไปร้อยต่ออยู่
<laughs>
หลังๆนี่ไม่ไม่ไม่ไปเลยตั้งมา
มันเบื่อไอ้มาไอ้มาเอง
เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนตี
อ๋อ
กูมีโรคกันเลยตั้งมา เลยเปลี่ยนตีทีนี้ เดี๋ยวมาเดี๋ยวก็เอาไอ้ต่ำนี่ครับเดี๋ยวเริ่มมาร่มกับผมครับกลางมาร่มจัดเรียบร้อยแล้ว อ่า
นั่นเลย
ครับ อืม ลุย โอเคครับทำให้ละเอียด
พี่ก็ชอบทำ
ครับ
ทำจริงเนี่ยเวลาทำทำทำนาเลย
โอเคครับ
ไม่
ไปทำไปทำหนูกันไป
นั่นแหละทิ้งทีมแรงวันนี้เลย
เม็ดความดำกันเลยครับโอเคครับเตรียม อันนี้ไปแต่งหน้าครับผม ไปแต่งหน้าแต่งหน้า
แต่งหน้ากันนะ
ครับ ครับเชน้ำนะคิดครับอ่ามันจะเด้งด้วยแต่
โอเค
บักรถรถไม่รถเลยมาเด็ดไปตอนไหนเลยครับผมมามาเลยนะ ถ้าตับมันนี่ก็คือต้องไปตีไปตันนะคิดเพราะมกนี่มันเป็นอะไรที่ว่าละเอียดอ่อนครับผม ซอยซอยครับผม โย่บ้านๆครับท่านผู้ชม อ่า โซนโซนนะครับช่วยตะกี้ ไม่ก็โย่อย่างนี้ครับผม
โย
ก็เลยโย่กันเองวะ
ไม่ไม่ก่อยดอกนะว่างนี่ก็
ครับโย่ไม่ดอกนี่
ยังอยู่ต้นเดียวก็
โย่ไม่ดอก ครับโย่ไม่ดอกโย่ไม่ดอกการนี้ก็ใบโหระพานะ ก็โหระพานี่จะมีความหอม
นึกถึงอะไรหอยอะไร
นึกถึงปลาร้อยลายครับผม ใบโหระพานี่ก็นึกถึง ปลาร้อยลาย แกง เขียวหวานนะ
โอ้ทำไอ้นี่ไอ้ก็เล่มั้งเนี่ย
อะไรครับ
ไอ้ที่ ใบโหระพากับหอมมัน
อ๋อได้ได้เดี๋ยววันนี้ก็มิดจะได้เลยอันนี้ก็สูตรนี้ก็ได้ในก๋วยเตี๋ยว
อืม
ซึ่งป้ากินน้ำข้าวก็ร้อยทำเก็บตังค์มาเลยครับ
ร้อยร้อยหน่อย
มีโอกาสดีๆเดี๋ยวก็จะมาทำยมเลยแต่พี่ยมเตือนกันนะครับนะแต่ก็มิดลืมเราเลยเดี๋ยว
อ่าโอ้ละป้ากับหอม
ว่าแต่ป้าก็มอง
Okay.
อ่านี่ลังกับน้ำเกลือ
ครับผมใส่เกลืออันนี้ปลาเอกเลยกับปลาเอก ตกแต่งทำความสะอาดตะกี้ครับผมมันจะ เขาเรียกว่า จะได้ตามไม้ ตามในเราช่วยด้วย
อ๋อคือตำรวมเลย
กับตำรวมตำรวมครับ ชุดนี้ตำรวมกับกับปลาแต่ครับทำไม ไว้ย่างให้พี่ไปกินดิบได้กินมาจากบ้านกินไหม <laughs> หันอย่างไร
โอ้
อ่าปาน ชุดนี้ อ่า จับไอ้กาวกันเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ทำแบบอ่าลาบ ลาบเลือด ทำแบบไอ้ซอกเล็ก นี่ถ้าได้เลือดก็คือเป็นซอกเล็กเลยครับ
กินได้เลย
ซอกเล็กปลากับสมอง ครับ อ่าซับแบบนี้เลยครับวันนี้ทำให้ท่านผู้ชมเห็นจะจัด ครับผสมผสานกัน
โอเค
ครับผม อ่า ครับผม อ่า
เอาเลย
ครับ ผสมผสานระหว่างคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าครับ ไม่ธรรมดาใช่ไหมครับ
ธรรมดากันว่า กล้วยเล็กนี่
แต่พวกเล็กก็ไม่อยู่เลยใช่ไหม
<laughs> เอาไม่อยู่เนี่ย
อ่าตกแต่งโดยนำปลาตานี่เนี่ยนะครับผม อ่า
โอ้นุกขนาดไอ้ไอ้ข้าวอย่างเล่น
โอ้
ล็อกแต่ละ
กาวเอ็นนึงไม่ไปใหญ่เลย
นี่มาเลยเหรอ
อ๋อคือผลวันนี้เลย
อ่าเครื่อง
นี่คือหลักฐานครับ
ครับ
อ๋อทิมยิงทิมยิง
เครื่องแกงกล่อมครับ
โอ้ยยอเลยพี่ วันนี้เราใช้คลิปเป็นแบบพี่
อ๋อเรื่องอะไร
เรื่องอะไร
กินแต่เนี่ย
ครับกินแต่ อันนี้น้ำกะทิสดครับท่านผู้ชม กะทิ อ่า ลงในใบย่อ อ่าลงในใบย่อ ใส่ปั๊มมาเลย อืม โอ้ยยิ้มแล้วก็น่าจะประทับใจต้นมาคนเดียวกินวิ่งมือก็มิดต้นมาจะลงว่าเอาอีกเอาอีกเอาอีกอีก
เอาอีก
อืม อ่า อย่ายังเลือกอันเลยต่ำเลยเติมมาเต็มอ่ะ อืมจะงัด อ่า
ชอบมากได้ชอบมาก
จบมา หกอันพอดี
ก็คือ
ครับ ครับ
ตามที่คำนวณไว้ประมาณหกอัน
อ่าตามในกำหนดไว้ครับอ่า
ว้ามัน
ครับผมนี่ว่ามันเลยครับเพิ่มความมัน
มันเลยนะ
เพิ่มความมัน แต่เดี๋ยวพอพอนึ่งปุ๊บมันจะซึมลงไปในเนื้อ
อืม
ในเนื้อเลยครับ ปลอนปลอน อืมแล้วก็ปิดคว้าตอนนี้ตั้งน้ำให้เดือดแล้วครับ
ครับผม
อ่ารอน้ำเดือดก็ พาไปตั้งเลยแต่เดี๋ยว
ครับ
โอเคครับท่านผู้ชมตั้งนานไม่เดือด อุ้ยย่อยๆไปกินวู ไม่เรากินวูมอไหมนะ เรากินวูหลังตึงแล้วไหม
มันได้แล้ว
อ่าน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวจับเวลาเลยครับอ่าสิบห้านาที อ่าสิบห้านาทีสิบห้านาทีสิบห้านาทีเจอกัน ตั้งเวลาเลยเป๊ะเป๊ะครับ แม่นไม่เป๊ะ เทศเล่เทศเล่ก่อน
ติดเลยติดเลย
อ๋อ
ชวนพี่กัดเดินไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลัง จะห้านาที อันนี้จ่ายเป็นข้าวยาวกับพวกกะทิครับผม อ่าละลายให้เข้ากัน ตำหน้าตำหน้า อ่าเดี๋ยวนิดหน่อยนิดหน่อย
โอเคครับกู
โอเคครับ อ่าเดี๋ยวยกปักไปก่อนเดี๋ยวแต่งหน้าตำตาได้ครับ <laughs> ครับอ่าอันนี้ใส่เป็นข้าวยาวกับพวกกะทิครับ อันนี้เกี๊ยวไปทุกเลย อืม อ่า อ่า อ่าเตียนเมื่อกี้ครับ อ่า ตกแต่งตกแต่งน้อยๆ อืม นี่ปักตั้งไว้ก่อน ตอดปลาต่อ นี่เย็น
ตั้งตัว
เออ
ฮะ
ยับไปรอย
<laughs>
มาเดี๋ยวสังเกตคนละแก้วไว้
ผมกินแต่รัดเย้ยรัดเอียดไม่กิน
ไม่ต้องยับ
ผมกินแต่รัดเย้ยรัดเอียดไม่กินผมกินจ้างเลย
เราผมไรนี่อยู่แล้ว
นี่หน้าว่าเต็มมาแล้วกันครับ
อย่างเรือไม่ถึงรองเท้าเลยแต่ว่า
หน้าเต็มมาแล้วเลยตรงแล้ว เต็มแล้วไหม
เรา เราไรนี่อยู่แล้ว
เต็มแล้วหล่อนนี่
ครับ
รำลึกความหลังกลางวัยโยปีสมัยก่อน เราเติบโตที่นี่ ปีเดี๋ยวนี้เด็กร้านแล้วนี่อย่างไรรู้
ครับ
ปีนี้เอามาได้เลยพี่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ปีนี้เอาอะไรยัง
ดับ ดับหัวดับก้าวตังไว้ให้ผู้หญิงเสร็จแล้ว
เอา ไอ้
ขึ้นมา ทีนี้เขาทำงานกัน
กับกับคนตามบ้านพี่
ชิวๆเท่านี้นะ
เกี่ยวอยู่
แดด
ม้วน
แดดก็ลมลมก็ตก
กับ
แต่เดี๋ยวคนก็ตกเรา
อ่า
ไม่ตกเลยน้องน้องแรกกัน
ปีนี้หลับมีตายางเลยวันนี้
กับ
ไม่ไม่ตก
ก็ตรงนี้รู้สึกว่าเป็นดินบารมจุ่มชื้นนักนิด
กับกับจุ่มจำ บรรยากาศตรงตรงที่เกี้ยวนะ ตรงตรงที่ตรงที่เกี้ยวมาเล็กมาดิ
ตรงนั้นแหละพรีเซนเตอร์
เจ๊
ครับ
เจ๊
ครับที่ปลอมเร็วเดี๋ยวกูมิดปุ่มเยอะเนื้อวันนี้
ไอ้แรกกูมอมอยู่
อ่าแต่มอมกมกปลาวันนี้
ไปทำปลาได้แล้ว
ทำไมวันเตียง
อ๋อ
หล่อน หรือมั้งครับปีประเด็น หรือครับยาโรงโอ้ย
แกนเรือก่อนแกนเรือ แกนเรือบอกแกนเรือ
เดี๋ยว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 
มันร้อยเลยเนาะ เลี้ยงได้ไม่ออก ไอ้เลี้ยงหวยออกมาจากปากเลยเดี๋ยวนะ
โอเค
พี่ประเด็นครับ
อืม น้อย
อะไรกลม
อ่าเก๊กง่อยกับเก๊กง่อยเก๊กง่อยเก๊กง่อย
ที่ว่าที่ไม่เคยได้กินที่นี่พอได้กิน
อ๋อ
เป็นเมนูที่ว่าแปลกไหม
ครับ
แต่ถึงมันร้อยว่ารสมันกลมๆดี
ครับ
หอม ไม่อยากรู้มั้งถึงจะมีรส ถึงว่ารั่วเตะน้อย
ๆอ๋อ คือกินแบบไม่ไม่ได้ไปหยับรุ่น
ครับครับอ๋อ
อ่าได้ได้ คือ
ไอ้ยำปะ ปีกลางเลยเหรอ
ครับชิมแบบไม่ได้ไปหยับรุ่นเลย
จอนจ้า
ชิมแบบไม่ได้ไปหยับรุ่นคืออยากให้มัน ลองเลยมันดูมั้ง
ไม่เกี่ยวเลยฮักไป
อ่าได้ได้ พอได้พอได้คือชิมมันนี่ก่อนชิมได้ก่อนนะมันก่อน ชิมได้ก่อนชิมได้ก่อน
เล่นเล่น
รุ่นเลย ไม่ใช่ท่านรุ่น
ปกติปกติไอ้ห่อหมกนี่เราเราทานกับอ่ากินข้าว
ใช่
เกิดจากห้อมเครื่องแกง
ครับผม
ก็ไม่เหลือนี่เดียว ความความมันความหวานความไม่ได้โอเคเลยครับ
ได้อืม
แต่ที่เมนูเมนูนี้ป้านี่เมนูกับ กับพุทธกับ
ก็เดี๋ยวโกเมนก็อนุญาตชิมกับชิมแบบธรรมดาก่อน อ๋อคือกลิ่นนี่มาเลยกินเครื่องแกงด้วยความเข้มข้นของเครื่องแกงเป็นนี้นะ อ่าแล้วก็เครื่องแกงสมุนไพร โดยโดยการผสมของเนื้อปลา แล้วก็ เรามองหัวจน
อ๋อนี่มองหัว
มองหัว
จริงไหมอ่ะ
จริง
ผมว่าแล้วรสชาติที่ว่ามันแปลกๆนึงมันมีความที่ว่า
ครับผมหลักฐาน
นี่นี่นี่ครับ
ย่า โอ้มันนี่ปูตามมากินแต่แรกเลย
อ่าลองเลยลองเลยมา
เอาลอง
ไอ้บอกเร็วว่ามันก็โบนี่โบราณโบราณโบราณ
เอาลอง
ปลาผมกินเยอะนี่
ครับ
ถึงมองหัวไหมเลย
อืม
โบราณโบราณ
เล็กเล็กโตทำแต่แรกนู้
อ่าโบราณโบราณ
เล็กเล็กลุงก็หลักกันนู้ตั้งอายุมันน้อยหรอก
ครับ
ตำตำไก่เลยมันก็
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ตำไก่
เอาเลย เอาเร็วเร็วเร็วห้องดีห้องดีครับผม
ผมมีบอกเลยว่ารสชาติมันหนึกถึงแต่แรกเล็กทิ้ง
อ่าเห็นไหม
เห็นราคาปลาอยู่
เมื่อเดิมมา
กลับมาเดิมมาเดิม
อืมกล้องดีกล้องเด็ดกล้องร้อยร้อยครับผม
แต่มันแบบ
ครับลองเลยดิลองเลยดิ
พี เอ็ม แล้วเนี่ยก็ก็ต้อง
ครับ
ก็ไม่ต้องกินได้มาก
ครับผม
เล็กๆน้อยๆก็มันร้อยอยู่แล้ว
การกันการได้ครับ การด้วยเฮ้ยการเก่าด้วย กินเรื่องเก่งแล้วก็กินใบชา
ครับ
ลูก คนนี้เลย
มาเลยมามาเลย
ครับมาเลย สุดๆเลย มีทั้งความมันความร้อย ถึงเรื่องเก่งถึงตี สุดๆท่านผู้ชมครับเมนูนี้ท่านผู้ชมสามารถทำตามได้ ท่านผู้ชมจมจับคลิปเดียวครับวิธีลองกินเนี่ย
มามามา อืม
เมนูโบราณ
เป็นอีกหนึ่งเมนูครับที่ว่าย้อนนึกถึงแต่แรก
ครับ
รสชาตินี่น่านะที่ว่าไม่ได้สัมผัสมา
ไม่ได้ทำปัดนะ
กับ แต่ทำให้ คิดซี่กลางครับ
ครับที่นี่กัน
ครับผม
คืนนี้ปนี้เนี่ย ครับคือตัดยาง
นอนนอนตบมือตั้งคืน
ครับ
อืม
คือตัดยางในนอนตำมือปนี้นะ
ครับ
ขอบคุณปีดานี้ขอบคุณปีประดิษฐ์ขอบคุณมอเดิน
ครับ
ขอบคุณปีเบาครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับท่านผู้ชมก็เสืบต่อกันไปวันนี้ก็ได้มาพบกันเราครับผมพี่พี่น้องๆปีดานี้ปีประดิษฐ์ แล้วก็ปีเบาวันนี้ก็เป็นบรรยากาศตรงตรง
ครับ
โซนของบ้านในลม ครับเดี๋ยว มีโอกาสดีๆปีเดนี้บอกว่าเดี๋ยวจะทำจุดกลางเต็นท์ให้ที่บ้านก่อน
ครับ
คนตำบลวัดตีนะ
เดี๋ยวเราต้องปลุกไฟก่อน
ปลุกเลยก่อนครับผม
ครับ
ครับ
ไม่ปลุกกันป้า
ปลุกไฟครับปลุกปลุกปลุกข้างหลังโก
ลานก่อน
เอาโกระบาด
ครับ
กำไร
ครับ
ถึงเอามาลงทุนตรงนี้
ครับโอเคครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดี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 ครับครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
ครับ โอเคครับบอล
อร่อยมากๆครับคุณครู
แต่ว่าไอ้ลง <laughs>
อะไรทำไม จิ้มหน่อย จิ้มหน่อย อ่า
ช่วยด้วย
เป็นยังไงบ้าง ครับ
ไม่รู้อะไรสิ
ปลาปลา
โอเค
อ่าหอมหอมหมกปลา
ครับ
ใส่แต่หมองวัว
นี่ไม่เช็คสัญญาณใช่ไหมครับ
มา
เอามาจากสัญญาณอันนี้ดีเทคอีมาตั้งโรเท่านี้ครับผม
เช็คสัญญาณใช่ไหม ครับ
เอ่ออีมาเช็คโซสัญญาณเร็วอ่ะสัญญาณตรงนี้โอเคไหมกรอบกลุ่มดีไหมเทปนี้ได้นะดีเทคครับผม
ครับ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คงจะอร่อยน่าดู
อ่าหอมหอมปลาตัวครับผม เดี๋ยวไอ้ไอ้จิ้ม
อยู่หน้าตาอร่อยจังนะ
ครับถ้าคิดก่อน
อ้ำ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 
ครับอ้ำ
เอาไปเป็นลาปา
อืม
อ่า
อืม
คือมั้ง
ตุ้งตีจังนะ
โอ้
ลาหน้าตีกันนะ
ครับ คือมั้งเราจัด
เอากินน้ำตามนี้
ครับผม
อืมเก่ง
ครับผมเจ๊เกียนเกียนเนี่ย
เนี่ยให้ได้ไหม
อืม
โอ้บอกกินพิษ
กลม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 
คือมั้ง
กลมกลม
ครับ
มัน
มันใช่ไหม
ออกเป็ดเป็ด
อืม
แกงแกงไตแกงไตไหม
เป็นแกงไตครับ
อืม
ก็ไม่ได้เป็ดมากเพราะว่านี่ก็ทำเป็นเป็นเป็นของกินเล่น
เด็กก็กินได้
อ่าได้กินได้แต่ว่าถ้าว่าคือว่าถ้ากินกับข้าวถ้าเปิดมาเป็ดตะกิดน่ากินได้นะ
ได้กับ
กินบีพีตามต้องกันไปเอาบีพีไอ้ไอ้บีดอนเนี่ย
อายา
<laughs>
นี่ก็เม็ดพอแล้ว
ครับปันไหม
บานตึกตึกบานเป็นเป็นชิ้นเหรอ
โอเค อ่าปลานี่คือทับครับผม
อ๋อรับผลครับกับเครื่องเลย
อ่าทับกับเปลืองครับผม
ว้าว
ครับ
ยอมก็ได้ตกลง
เอาบอกระวังว่าครับ
อีโต ฮะ
เราก็บอกระวังว่า
ที่
ไอ้ยา
ที่ทุกคนเราหากันทุกทีเลย
คือมั้ง คือมั้ง
แต่เนี่ยไม่บอกก่อนดีแล้ว
ครับผม
อืม
เนี่ยกรรมเหมือนกัน
ครับผม
ปัญญาคือเรากินน้ำมองแล้วอืม
อ่า อืม
ปัญญากันแล้ว ไอคิวเพิ่ม
ครับ
อืม น่าใจกินไม่บอกกลางเลย
อ๋อเห็นไหมกล้องดีกล้องดีครับบอกเลยว่ากล้องดีเราต้องจัดได้ที่มั่น
มันนะ
อืม
อืม ต้องนานเนี่ยก็
ใช่ไหมกล้องดีกล้องเด็ดกล้องร้อยต้องจัดได้ที่มั่นครับ
น้ำตาลงออกหัวเลย
โม่
Stop! Stop! No! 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 Stop!